สวัสดีเหล่าผู้ชมทุสทุสท่านกันด้วยนะครับผมก่อนที่พวกเราจะไปขยี้หลังดูเนี่ยผมอยากให้คนที่ยังไม่ดูตัวของอนิเมะเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพภาคสองเนี่ยไปดูมาก่อนถ้าว่าคุณไปดูในตัวของอนิเมะมาแล้วหรือว่าไปดู spoil หรือว่าไปดูอะไรไปอ่านมังงะอ่าน นิยายอะไรมาแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยแต่ก่อนจะไปผมขอเกริ่นเรื่องย่อของตอนนี้มาสักนิดหนึ่งละกันในตอนนี้จะพูดถึงเรื่องน้องซิลฟี่ของเราว่าไปอยู่ในพระราชวังได้ยังไงไปรู้จักกับองค์หญิงได้ยังไงเพียงแค่ตกลงมาจากฟ้าจากหัวเขียวก็กลายเป็นหัวขาวตกลงมาใส่หมูป่าที่กำลังจะทำร้ายองค์หญิงแล้วก็จับพลัดจับผลูได้กลายเป็นบอดี้การ์ดคนข้างกายของเธอช่วยให้องค์หญิงเนี่ยรอดจากเภทภัยอันตรายมากมายองค์หญิงก็สัญญาว่าจะตามหาครอบครัวของน้องซิลฟี่ให้ที่เกิดจากภัยพิบัติที่พัดพาคนในณที่แห่งนั้นกระจัดกระจายไปหมดแต่เมื่อองค์หญิงเธอถูกลอบสังหารโดยพี่ชายแท้ๆความคิดที่ไม่ได้อยากเป็นจักรพรรดินีเลยแต่อย่างใดกลับผุดขึ้นมาเพื่อจะแก้แค้นและตัวน้องซิลฟี่พร้อมที่จะเป็นหอกเป็นดาบให้เพื่อนปกป้องเพื่อนคนสำคัญจากนี้ไปทั้งสองจะมีกันและกันพวกเขาจะหลบซ่อนเภทภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยการไปเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์เป็นไงฮะย่อสมชื่อไหมทั้งย่อทั้ง spoil เลยใช่ไหมไม่รู้ว่ารู้เรื่องไหมนะก็ไปกันที่ช่วงขยี้กันเลยเรื่องย่อมาที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะมาขยี้หลังดูกันตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ
Kathisod ครับ
อ่าคุณแบงกี้ที่สดครับผมอ่าประมาณนี้ตอนแรกผมบอกคุณว่านี่คือตอนที่ศูนย์แต่ผมคิดว่ามันจะเอาเรื่องเก่ามาเล่าหรือเปล่า
ใช่ก็จะเป็นเรื่องเก่านะครับคุณ
อ่ะต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าถ้าผมขาดตกบกพร่องอะไรขยี้ผมได้เลยคอมเมนต์บอกได้เลยเออคุยกันได้เลยนี่คือรายการที่ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวมีทุกคน
ก็ไม่มีแค่คุณคนเดียวไงมีคุณกับผมเนี่ยตอนเนี้ยสองคน
อ่าใช่หมายถึงว่าแบบคนที่กำลังดูอยู่ไง
ขยี้ให้ตรงจุดขอให้เสียวขอให้ไว
เราพยายามจะไม่เข้าเวนั้นนะ
การเปิดเนื้อเรื่องแต่ละตอนขึ้นมาเนี่ยมันแบบมันมีเอกลักษณ์มันมีเสน่ห์ของมันอยู่ของเรื่องเนี้ย
มันไม่เล่าตอนเก่ามันไม่มี โอ พี มันไม่มี อี ดี คือเนื้อเรื่องจัดหนักจัดเต็มและแม่งมัน
แล้วเรื่องนี้ก็ชอบเปิดเนื้อเรื่องไปเปิดเพลงไตเติ้ลไปด้วย
ยังกับ เอ เอ็ม วี อื้อหือยังกับ พรีวิว ผมเนี่ยเป็นติ่งอยู่แล้วซึ่งคะแนนผมค่อนข้างจะแบบ bias ไปทางแบบดีมากเลยอ่ะคือผมให้สิบเต็มอะไรอย่างเงี้ยต่อไปผมโคตรสงสัยเลยคุณว่าหมูป่ามันมาจากไหนคือองค์หญิงกำลังกินข้าวชิวๆเอ้ยไม่ได้กำลังกินเค้กชิวๆกับบริการสองคนใช่ป่ะ
อันนี้ผมพูดเรื่องเค้กเลยแล้วกัน
อ๋อคือหมูป่าอยากกินเค้กก็เลยวิ่งเข้ามา
มันไม่มีทางที่ไอหมูป่ามันจะมา มันต้องมีคนสั่งฆ่า
แสดงว่ามันจะฆ่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แล้วพี่มันรู้ได้ยังไงเรื่องเค้กอ่ะ คุณว่าไหม
เฮ้ยเรื่องนี้มันมันมีรับรับลมคมในคือต้องบอกก่อนว่าพวกผมไม่ได้อ่านมังงะไม่ได้อ่านนิยายอะไรมาเลยซอสทุกอย่างนี่เราเอามาจากตัวอนิเมะเลยเออผมมีแค่เนี้ยเออผมดูมาจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่รู้ตัวเป็นเรื่องบริการดสองคนพอน้องแกมาเนี่ยบริการหายไปคนนึงเพราะว่าโดนหมูป่าจัดการใช่ไหมสรุปไอ้นั่นตายไหม
ไอ้นั่นตายนะคุณ เพราะว่ามันโดนฟาดเข้าที่หน้าอกคุณยุบเลยโดนน็อกเลย
แต่น้องซิลฟี่ของเราก็หมัดเดียวเหมือนกันนะคือโหดมากต่อมาก็คือสงสัยว่าทำไมน้องซิลฟี่จากหัวเขียวถึงกลายเป็นหัวขาวน้องซิลฟี่ใช้เวทน้ำใช่ไหมตอนที่กำลังตกลงมาแล้วสำลักน้ำ
ใช่คุณ
อ่ะต่อไปคือใช้เวทลมตอนที่กัดสีผมอ่ะมันจะเป็นสีทองแล้วค่อยเป็นสีขาวเนื้อในจริงๆของผมเราคือสีขาวเออ
อืม อืม
น่าจะเป็นน้ำยากัดกัดผมก่อนก่อนที่จะลงสีย้อมไง
หรือว่าเป็นเพราะคำสาปเพราะอยู่ๆมันก็เปลี่ยนยังเขายังไม่เฉลยไง
เป็นเรื่องที่ผมกับคุณยังไม่รู้นะอันนี้คือเดากันล้วนๆคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเคย
อ้าวคุณจะให้เขา spoil เราเหรอ
คุณคนที่ไม่ได้อ่านมังงะแล้วกันหมายถึงว่าสันนิษฐานของพวกเราว่ามันจะเกิดจากอะไรแล้วเราจะนำไปทบทวนในคลิปหน้าต่อไปจะเป็นเรื่องที่อ่าองค์หญิงสายชิวของเราเนี่ยชิวๆเลยนะใช้ชีวิตชิวๆแดกเค้กชิวๆเนี่ยทำไมถึงถูกหมายเอาชีวิต
เป็นลูกนอกสมรสเป็นลูกแบบว่าสามัญชนอ่ะ
ผมคิดว่าน้องแกเป็นลูกของเมียหลวงแล้วเมียหลวงเนี่ยมีศักดิ์ที่ทำให้น้องแกกลายเป็นราชินีได้
ของผมเนี่ยผมสันนิษฐานจากที่ไอ้โรสมันว่าองค์หญิงเนี่ยส่งสายลับเข้าไปในพวกค่ายทหารเพื่อให้ไปเจรจาอะไรอย่างเงี้ยต่อรองใช่ไหมคุณไอ้โรสมันบอกว่าก็เหมาะสมกับองค์หญิงดีแล้วก็เหมือนกับว่าพูดเหยียดองค์หญิงว่าองค์หญิงน่ะต่ำต้อยเหมือนกับว่าเป็นลูกนอกคอกลูกนอกสมรสอะไรประมาณนั้นนะคุณเรื่องที่สองก็อาจจะหวังขึ้นเป็นราชินีก็เลยทำให้เกิดการแข่งแย่งกัน
ตอนแรกไม่คิดเริ่มเริ่มเริ่มคิดตอนที่ไอหมูป่ามันขวิดเพราะว่าไอองครักษ์บอกว่าเป็นราชินีให้ได้นะครับก็เก็บมาคิดแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรแต่ตอนพีคๆคือตอนที่โดนสั่งเก็บตอนนั้นแหละที่ผมคิดว่าคิดร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมพี่มันถึงอยากเอาชีวิตน้องพี่มันอยู่ลำดับต่ำกว่าองค์หญิงหรือเปล่าเพราะว่าถ้ากำจัดคนที่เป็นลำดับสูงกว่าตัวเองก็จะตัวเองก็จะไปแทนที่ถูกไหมล่ะ
มันเป็นพี่ใหญ่นะคุณอีองค์หญิงอ่ะเป็นเหมือนน้องเล็กสุดแล้วจะมีพี่สาวแล้วก็มีพี่ชายสองคนซึ่งในวันที่ประหารปู่ของเอลิสอ่ะคุณตอนนั้นมันโผล่กันสามคนมีองค์หญิงอาเรียนี่แหละแล้วก็มีไอ้พี่จอมฆ่าน้องเนี่ยแล้วก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่โผล่ซึ่งผมดูหน้าตาแล้วรู้สึกว่าจะเป็นอายุหมายถึงว่าเด็กกว่าใช่ผมก็เลยมองว่าไอ้นี่น่าเป็นพี่คนโตคุณ
อืม อืม อันนี้ขอเสริมนิดนึงครับที่คุณปู่เนี่ยโดนประหารเพราะว่าต้องรับผิดชอบเหตุการณ์ที่ทุกคนโดนวาร์ปไปทวีปปีศาจ
ก็เลยต้องรับผิดชอบโดยการประหารชีวิต
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันต้องมีแพ้ไงโดยไปลงใครล่ะต้องลงคนที่รับผิดชอบดีครับต่อไปคือน้องน้องโซฟี่ที่เป็นลมอ่ะที่ได้ยินเสียงเยอะๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาแล้วก็แบบเป็นลมอ่ะน้องมีพลังหูทิพย์หรือเปล่า
ผมว่าไม่ใช่หูทิพย์นะคุณน่าจะเป็นว่าหูดีระดับ แปดพัน ล้านเดซิเบลอะไรเงี้ยได้ยินเสียง
<laughs> ต่อไปต่อมาผมสงสัยคือทำไมน้องแกต้องใส่แว่นกันแดด
เซลฟี่เนี่ยเข้ามาในวังโดยที่ไม่ได้รับเชิญนั่นก็คือการบุกรุกใช่ไหมมีโทษถึงประหารไอการที่เอาเซลฟี่มาอยู่ข้างกายก็เลยต้องปลอมตัวเป็นผู้ชาย
อ๋อก็คือถ้าถอดแว่นมาคือรู้เลยว่าเป็นผู้หญิง
ใช่ก็เลยต้องใส่แว่นแล้วก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายเห็นไหมว่าเซลฟี่จะพูดครับตลอด
เออตอนที่เป็นลมอ่ะแล้วมีคนแบบไปจับมือแล้วเอ้าทำไมมือของท่านฟิตถึงเหมือนผู้หญิงจังเลยองค์หญิงใช่ตระกูลของพระเอกหรือเปล่าใช่ตระกูลเกแรดหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ชื่อขององค์หญิงคืออาเรียอาเนมอยอิสลาตระกูลใหญ่พระเอกอ่ะมันจะมีทั้งหมดสี่ตระกูลใช่ไหมพระเอกอ่ะอยู่ตระกูลโนทอสไอ้ที่โดนประหารอ่ะมันอยู่ตระกูลโบเลอัสอาเรียน่ะถ้าเกิดว่าจะอยู่ตระกูลพระเอกจริงๆอ่ะจะต้องนามสกุลเกลัดตามหลังอย่างที่คุณว่าอาจจะเป็นลูกนอกสมรสก็ได้ชื่อจริงของตระกูลอาจจะเป็นเกลัดก็ได้
อืม อาจจะเป็นไปได้ว่าตระกูลเกแรดกำลังจะยกระดับตระกูลตัวเองให้กลายเป็นพระราชาหรือเปล่ากำลังครอบงำ
เออ
ประเทศอยู่เออแล้วพ่อพระเอกเนี่ยอยู่ตระกูลหลักของตระกูลแกแรดใช่ไหมอ๋อพ่อพระเอกถูกขับไล่จากตระกูลก็เลยไม่มีชื่อกลายเป็นแกแรดแล้วก็ชื่อเลยอ่ะที่นี่ผมสงสัยนี่เป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะว่าอีนักฆ่ามันเป็นอะไรกับพี่โลนอ้วน
คุณไม่รู้จักเสียเลี้ยงเด็กเหรอคุณ
โอ้โหเด็กคุณก็น่ากลัวเกินน่ะคุณเข้าใจปะเชื่อเด็กมึงแบบฆ่าคนเลยนะโอ้โหหน้าตาหน้าตายมากคือตอนที่กำลังคุยกันผมนึกว่าหย่มกันนะนะ
ว่าตายไหมไอเด็กอะ
ผมว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ
เหรอผมว่าไม่ตายนะ
ต่อไปคือน้องเซลฟี่เนี่ยสามารถใช้พลังเวทโดยที่ไม่ต้องไล่เหมือนพระเอกได้เลยใช่ไหม
ใช่ก็ใครสอนนะ
คือตอนแรกผมก็แบบคิดว่าพระเอกแม่งแบบมีพลังแบบนี้คนเดียวแต่น้องเซลฟี่คืออีกคนถูกไหม
สมมติคุณทำงานอยู่แต่คุณไปหาบั๊กได้อะ
เหมือนมีเจอทริคอย่างนี้ใช่ไหม
มันแต่เอ้มันทำงานเสร็จไวขึ้นนะทำตามพี่เลยบั๊กนี้แหละ
เออ
ไม่งั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลก็คือเพราะว่าเซลฟี่มีพลังบางอย่างพูดตรงๆว่าเราไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุหรือต้นกำเนิดของเซลฟี่จริงๆแล้วอาจจะเป็นญาติเดียวกันกับไอ้อะไรนะเผ่าปีศาจไอ้พวกไอ้อะไรนะ
ไอ้ที่เป็นเป็นลูกพี่ของลูเดียสป่ะ
เออที่มันสอนลูเดียสอะแต่ก็ไม่อะไรมากคุณเดาล้วนๆตอนเนี้ย
<laughs> ในเมื่อน้องแกเป็นบริการทำงานดีเป็นที่ไว้ใจก็ต้องได้รับทุนในการศึกษาถูกไหมคุณ
น้องแกเป็นคนเลือกเองเนี่ยนะ
แล้วทุกคนจะไปรวมตัวกันอยู่ที่โรงเรียน
จริงๆผมอยากให้เจอลูเดียสไวๆนะผมอาทิตย์นี้เลยเนี่ยวันอาทิตย์เนี้ยเนี่ย
วันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มที่บิลิบิลินะผมดูอ่ะผมรู้ว่าที่คนอื่นดูที่ไหนก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยผมตกหล่นตรงไหนก็ช่วยบอกกันด้วยตรงไหนที่ผมแบบยังไม่เข้าใจเสริมให้กันหน่อยนะครับคุยกันสนุกสนานอืมใช่ไหมคุณเบกกี้
Enjoy enjoy
Enjoy กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้จะได้ไม่พลาดถ้าชอบก็กดไลค์แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในทุกๆ ครั้งที่อนิเมะเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพภาคสองออกมาและการ์ตูนเรื่องอื่นๆที่เราคิดว่าสนุกสนานเราจะนำมาคุยกันอย่างสนุกสนานแบบนี้อีกซึ่งมันมันมากเลยแบบการคุยกันแบบนี้คุณคิดว่ายังไง
ก็อย่างนั้นเลยครับ
Discord ดีเลยเลยคุณพูดช้านะ
ผมคิดอยู่ว่าผมจะเล่นมุกอะไรผมคิดมุกไม่ออก
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม